สวัสดีค่ะ น้องเวียงพิงจ๋าพิงจ๋าสวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า น้องอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ไหนคะ
วัด
ที่วัดมากับใครคะ สวัสดีค่ะ คนสวยวันนี้พี่เมลีน่าก็สวยมากเลยเห็นไหม เนาะแต่งชุดไทยใช่ไหม แล้วนักก้อยอยู่ไหนคะนักก้อยก็สวย ค่ะ
น้องก้อยใส่ซิ่นด้วยวันนี้รักเลมากเลยกว่าจะใส่ได้
ใช่ค่ะ พี่เมลีน่าง่วงแน่ๆ
เมน่านั่งดีๆค่ะเมน่าค่ะ
ไหว้ลูกไหว้ไหว้
อากาสนานามิตาอิหาตังธรรมสมาหิโต เอวังปุญโญอนุโสวาหาตังปโตปโมทติ ภาวตุสาภมังคลังราคันตุสาภเทวตา สามาธรรมานุภาเวนะสดาสุติภวันตุเต ภาวตุสาภมังคลังราคันตุสาภเทวตา สามาธรรมานุภาเวนะสดาสุติภวันตุเต ภาวตุสาภมังคลังราคันตุสาภสุติ ภาวันตุเต
ไปไห แอบถ่าย
แอบถ่าย
นางฟ้าคนเล็กเนี่ยสวยจังเลย สวยที่สุดเลยค่ะ
ไม่เล่นสิคะถูกต้องทานดู
แม่
ค่ะ
อันนี้อะไร อันนี้ขนมชั้นน้องเจมิน่าจะเอาก็ได้นะลูกค่ะ พี่เดี๋ยว 11:30ค่ะ พี่วาเลนีน่าไปโบสถ์ก่อนแล้วก็จะมาที่นี่
ทานข้าวให้หมดแล้วทานไก่ เร็วๆค่ะเจมิน่าทานไก่
อันนี้เป็นอะไรคะ
ขนมชั้นค่ะน้องชิมไหมคะ ขนมชั้นค่ะ
อันนี้ไก่ นี่ครับไก่
The air that I breathe, I fly. I'm breathing in, I'm breathing out, as flowers bloom. The mountains high, the riverside, the air that I breathe, I fly. I'm breathing in, I'm breathing out, as flowers bloom. The mountains high, the riverside, the air that I breathe, I fly.
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา สาธุอีกทีนึง ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา